สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ดูในช่อง CAMPZZZ นะครับคลิปที่แล้วเราจะพูดถึงเรื่องราวของความเป็นเกมญี่ปุ่น ซึ่งถ้าสรุปย่อๆก็ประมาณว่าเกมญี่ปุ่นเนี่ยมีอิทธิพลมาจากอนิเมะครับและถ้าเป็นเกมฝั่งตะวันตกหรือจะเรียกว่าเกมฝรั่งเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงครับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเกมฝรั่งและสรุปข้อแตกต่างระหว่างเกมญี่ปุ่นกับเกมฝรั่งในช่วงท้ายคลิปเลยครับเกมฝรั่ง ความบันเทิงของฝรั่งส่วนใหญ่มาจากความเป็นจริงทั้งนั้นครับ แล้วก็การแบ่งเรทของผู้ชมหรือผู้อ่านเนี่ยบ่งบอกชัดเจนจนเป็นแน่แท้ครับ ถ้าเป็นพวกการ์ตูนเมื่อให้เด็กๆดูเนี่ยก็จะมีลายเส้นที่เด็กๆสามารถเข้าถึงได้ และดูแล้วน่ารักน่ากอดน่าหยิก และตัวการ์ตูนของฝรั่งมักจะมีลายเส้นที่โค้งเว้าดูนุ่มนวลไม่เน้นตาโตๆแบบ character ของอนิเมะญี่ปุ่น คือการ์ตูนฝรั่งจะเน้นความเป็นตัวของ character อย่างชัดเจนครับ แต่ถ้าเป็นการ์ตูนหรือพวกสื่อบันเทิงให้วัยรุ่นหรือพวกผู้ใหญ่ดูเนี่ยตัว character จะไม่ได้เป็นการ์ตูนจ๋าแล้วครับ แต่จะเป็นตัวคนจริงๆ แล้วก็มีความซีเรียสของเนื้อหา เน้นความสมจริง เข้าใจง่าย เห็นแล้วรู้เลย เลือดเป็นเลือด ไม่เซ็นเซอร์อะไรทั้งสิ้น จนบางทีมันก็โหดเกินไป ซึ่งเกมฝรั่งที่เราเห็นในยุค NES เนี่ย ซึ่งชื่อ NES เป็นชื่อ Famicom ของฝั่งอเมริกาครับ เราจะเห็น character เป็นตัวการ์ตูนที่มีสัดส่วนคล้ายคลึงกับมนุษย์จริงๆ คือหัวไม่ใหญ่หรือขาไม่ใหญ่เกินผิดมนุษย์มนาและปกเกม NES เนี่ยมักจะเป็นปกภาพประกอบที่สัดส่วนของ character มีความเหมือนจริงสูงมากครับ สูงจนกระทั่งดูที่ปกเกมเมกาแมนภาคแรกสิครับ เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย และแน่นอนว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็วางจำหน่ายเกมในเวอร์ชันอเมริกาด้วยครับ ซึ่งสิ่งที่เปลี่ยนไปในตัวเกมเด่นชัดก็คือภาษาครับรองลงมาก็คือชื่อ ในบางเกมที่แอบเปลี่ยนแล้วก็ปกเกมครับ ซึ่งอย่างที่บอกปกเกมของฝรั่งตะวันตกมีความสมจริงเหมือนภาพประกอบปกนิยายหรือพวกปกหนังสือการ์ตูน แต่ยกเว้นเกมของเครือ Nintendo ที่เอาภาพแบบ8บิตมาทำเป็นปก โอ้โหเหลี่ยมๆมาเองเลย แต่น่าเสียดายที่ยุค NES เนี่ยมักไม่ค่อยมีเกมที่ผู้ผลิตเป็นฝั่งอเมริกาซะด้วยสิ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกมฝั่งญี่ปุ่นที่แปลภาษาเป็นภาษาอังกฤษทั้งนั้นครับ พอมายุค SNES เนี่ยหรือที่ฝั่งญี่ปุ่นเขาเรียกว่า Super Famicom เนี่ย ยุคนี้ก็ยังไม่เห็นเด่นชัดครับ อ๋อเดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเพิ่งนึกออกครับ เกมยุค SNES ที่มีนักพัฒนาเป็นชาวตะวันตกก็จะมีเกม Doom ซึ่งเวอร์ชัน PC ครับเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุด ส่วนในเครื่อง SNES ก็จะมีเกม Donkey Kong Country ครับ ซึ่งแม้ว่า Donkey Kong เนี่ยเป็นของ Nintendo ครับ ซึ่งอยู่ในประเทศญี่ปุ่น แต่ทีมพัฒนามาจากบริษัท Rare ซึ่งเป็นบริษัทของฝรั่งครับ ตรงจุดนี้ทำให้เกม Donkey Kong Country เนี่ยภาพสวยมากๆครับ แล้วก็มีความเป็นตะวันตกพอสมควร เพราะว่าพวกฝรั่งเขาชอบภาพที่สมจริงอยู่แล้วครับ ต่อมาไม่พูดถึงคงไม่ได้ครับกับเกมโหดแห่งยุคนั้นครับ Mortal Kombat ครับ เกมต่อสู้ที่โชว์ความซาดิสของตัวละคร เลือดแล้วก็ท่า finish อันแสนโหดและสยองในเวลาเดียวกัน จนกระทั่งมายุคนี้ครับเกม Mortal Kombat เนี่ยก็ยังโหดไม่เลิกแล้วก็ไม่บันยะบันยังเหมือนเคยครับ ซึ่งนี่ก็คือหนึ่งในเกมที่เดาไม่ยากเลยว่าเกมนี้ฝรั่งเป็นผู้ผลิตครับ เอาเข้าจริงๆครับฝรั่งเขาก็ไม่ค่อยทำเกมลงเครื่อง SNES มากนะครับ เพราะว่าเรื่องลิขสิทธิ์ของ Nintendo ที่ทำการตลาดในประเทศอเมริกามันค่อนข้างผูกขาดแล้วก็ไม่เป็นอิสระกับผู้พัฒนามากนัก และทุกเกมของเครื่อง SNES แล้วก็ SNES เนี่ย ถ้าเกมเกมนั้นไม่ได้ผลิตโดย Nintendo จะมีคำว่า Licensed by Nintendo จ๋าเลยครับ และเกมไหนที่ไม่ได้สิทธิ์ในการขายของ Nintendo เนี่ย เกมนั้นก็จะถือว่าละเมิดลิขสิทธิ์และถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย แล้วพวกฝรั่งเขาทำเกมที่ไหนกันล่ะ นี่ไง พวกเครื่องเกมคอนโซลของฝรั่งเขาอย่างพวก Atari 3DO หรือพวกเครื่อง PC ที่ยุคนั้นยังใช้ DOS อยู่ครับ หรือเรียกว่า DOS ครับ และดูเหมือนว่าในยุคนั้นครับกลุ่มเล่นเกมก็จะแบ่งเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆด้วยกันครับ คือนักเล่นเกมคอนโซลกับนักเล่นเกม PC และในยุค DOS เนี่ยก็มีเกม PC ออกมาวางจำหน่ายเยอะมากๆ เพราะว่าด้วยความที่เกมลง PC ผู้จัดจำหน่ายเกมไม่ต้องจ่ายสิทธิ์ลงเกมใน PC เหมือนพวกเกมคอนโซลที่ทำให้นักพัฒนาเกมของฝรั่งมักเลือกลงใน PC มากกว่าที่อื่นๆครับ และตัว PC เองก็มีเมาส์หรือคีย์บอร์ดที่เหมาะกับการเล่นเกมวางแผน หรือว่าเกมที่ใช้คำสั่งพิมพ์ไปเรื่อยๆด้วย ส่วนตัว character มักจะเป็น character ที่มีความใกล้เคียงกับความจริงครับ ดูจากสัดส่วนได้เลย ตัวละครจะมีความใกล้เคียงกับตัวจริง ๆ มีหลายเกมครับที่ตัวละครมีสัดส่วนที่ใกล้เคียงกับคน และธีมของเกมมักจะเป็นธีมที่มีความเป็นตะวันตกเลย คือถ้าเป็นแฟนตาซีก็จะออกแนวยุคกลางหรือมีเรื่องคาถาอาคม แล้วอาวุธหลักมักจะเป็นดาบใหญ่ๆ ส่วนอาวุธยิงระยะไกลก็จะเป็นธนู อ๋อ จะบอกอะไรให้ครับ เกมฝรั่งเนี่ยถ้ารุนแรงก็แสดงออกว่ารุนแรงเลยครับ แต่ความรุนแรงบางทีมันก็มากเกินไป อย่างเช่นเกม Manhunt ซึ่งเป็นเกมฆ่าคนที่โหดเหี้ยมอำมหิตมากๆ แต่ลองไปเปรียบเทียบกับ Doom ที่ออกในยุคนี้สิ gory kill โหดกว่านี้เยอะ แต่ทำไมไม่แรงเท่า Manhunt สังเกตบ้างไหม แต่ถ้าคิดไม่ออกเดี๋ยวบอกให้ครับ ก็คือภาพเคลื่อนไหวของ Doom เนี่ย เวลาใช้ gory kill เนี่ยกับปีศาจอ่ะมันเร็วมากๆ แป๊บเดียวจบ คือมันไม่เน้นให้เห็นชัดเจนเหมือน Manhunt ครับ แล้วมุมมองก็สำคัญด้วยครับ อย่าง Doom เนี่ยเป็นมุมมองบุคคลที่ 1 ความรุนแรงเอาจริง ๆ มันก็น้อยกว่ามุมมองบุคคลที่ 3 ครับ ถ้าเป็นมุมมองบุคคลที่ 3 เนี่ยเราจะเห็นคนอื่นกระทำฆ่ากัน แล้วก็เราทำอะไรไม่ได้ครับ คือเห็นแล้วมันน่าสงสารแล้วมันเวทนายังไงก็ไม่รู้ครับ แต่มุมมองบุคคลที่ 1 แบบ Doom เนี่ยเราอยากฆ่าแล้วก็ได้ฆ่าอย่างใจนึก คือมันก็โหดนะ แต่ว่ามันดูแบบ คือมันหดหู่น้อยกว่ามุมมองบุคคลที่ 3 ไง แต่สิ่งที่เกมฝรั่งไม่มีเหมือนเกมญี่ปุ่นก็คือเรื่องรสนิยมทางเพศครับ ซึ่งแสดงออกมาแบบตรงๆเลย เพราะว่าฝั่งอเมริกาเนี่ยมองเรื่องเซ็กเป็นเรื่องต้องห้ามครับ และฝรั่งเองก็ไม่มีรสนิยมความเซ็กซี่เหมือนพวกเกมญี่ปุ่นซะด้วยสิทำให้ถ้าเกมอเมริกาพูดเรื่องเซ็กก็จะพูดเรื่องอย่างว่าทันทีครับ ไม่ใช่อย่างอื่น คือมันจะไม่เห็นแบบว่าความอวบความแบบความเว้าของ ร่างกายของผู้หญิงอะไรประมาณนี้ คือผู้หญิงก็จะพูดถึงเรื่องความเว้าเรื่องความเซ็กซี่ แต่ฝรั่งไม่มีอะไรมากครับ มาถึงก็เย่แค่นั้นเลยนี่คือปัญหาของเกมฝรั่งนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องทางเพศก็จะพูดเรื่องอย่างว่าเลยนะครับ แล้วมีบางเกมที่ทำอย่างนี้ก็คือเกม Grand Theft Auto San Andreas ครับ ซึ่งเกมนี้ครับก็เคยมีฉากเซ็กแล้ว แล้วก็มีเรื่องวิพากษ์วิจารณ์กันด้วยครับ แล้วก็หลังๆมาก็มีครับพวกเกมแบบที่มีฉากแบบนี้ครับ ก็คือเกม The Witcher 3 แต่ว่ามันจะมีฟิล์มดำๆคอยปิดว่าเซ็นเซอร์นะ อะไรประมาณนี้ และที่สำคัญครับเกมฝรั่งไม่มีการทำ fan service เหมือนเกมญี่ปุ่นครับ แล้วก็ไม่เน้นขายเกมที่ตัว character ด้วย คือเขาต้องการตัวเกมให้มันเป็นไปตามตัวเกมนั้นเลย แล้วก็สร้างอัตลักษณ์ที่เกมเกมนั้นเนี่ยมันไม่ใช่มาจากการ์ตูนเรื่องอื่นๆ แล้วก็มาทำเป็นเวอร์ชั่นเกม ซึ่งก่อนหน้านั้นก็มีมาแล้วครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเกมที่มาจากการ์ตูนของ Walt Disney และคุณภาพของเกมก็ไม่ได้ดีไหลมากนัก แต่ถ้าพูดถึงโดยรวมครับในยุคนี้ครับเกมฝรั่งถือว่านำหน้าเกมญี่ปุ่นพอสมควร เพราะว่าเกมฝรั่งส่วนใหญ่จะเน้นภาพให้สวยก่อน ซึ่งถูกใจพวก Gamer หลายๆคน พร้อมกับระบบเกมที่เข้าใจง่ายแล้วก็เนื้อเรื่องตามมา สรุป เกมญี่ปุ่นจะเน้นที่เนื้อเรื่องของเกมเกมนั้น แต่ถ้าไม่เน้นเนื้อเรื่องก็เอาพวก character ของการ์ตูนมายำใส่กลายเป็นเกมและขายให้แฟนๆการ์ตูนเรื่องนั้น คุณภาพเกมเป็นยังไงไม่สนและธีมเกมของเกมญี่ปุ่นจะเน้นความเป็นอนิเมะพอสมควรครับ ถ้าไม่เน้นเลยก็จะเป็นเกมที่ทำเพื่อเอาใจชาวตะวันตกด้วย ส่วนเกมตะวันตกครับก็จะเน้นความเหมือนจริง ทั้ง character การเล่าเรื่องความ dark ความเข้าใจง่ายในการเล่น และก็กราฟิกที่พัฒนาอย่างก้าวกระโดดครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ Subscribe เพื่อนๆก็สามารถ Subscribe ได้นะครับ เพราะว่าทางเรามีคลิปคอนเทนต์ถูกใจเพื่อนๆหลายคนพร้อมให้ดูถึงที่เลยทีเดียวสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ